ส้มตำฉ่ำๆครับส้มตำฉ่ำๆอันนี้ตำแซลมอนกุ้งสุกนะคร
ลูกสุกแซลัมอนฉ่ำเลย
บ แซลมอนกุ้งสุกมีทำไมมีขนมจีนด้วย
โอ้ยโอ้ย
อ๋อโคกที่แล้วใช่ไหม อ่าอันนี้อันนี้กลับบ้านเหรอครับ
กลับบ้านจ้า
กลับบ้านโอเค
เลิศไหม
โอเคครับ
น้ำมะนาวก็ไม่ใส่ใส่แต่ปลาครับ
สองนอนจ้า
เป็นลูกเดียว
แต่ยังไม่หวานอยู่นะ
เนี่ย
นี่จะเป็น ตำเหล่ายอนแยกน้ำ
ใช่
ขอบคุณ
พี่นัทอันนี้กี่ถุงแล้วพี่นัท
ถุงเดียว
ข้าวโพดนี่นะ
ฮะ
ข้าวโพดยอนี่นะ
ไหน
ข้าวโพดยอแยกน้ำนี่นะ
นี่ ที่เอาที่เอาแล้วนี่
โอเค
ตามแยกน้ำของที่เสื้อผ้านะ จ้า จ้า
เออ เรียกว่าเขียวเจ๊เท่าไหร่นะ
โอเค พี่อ๋องตำอะไรอยู่
ตำปูม้าแล้วก็ปลาแซลมอน
โอ้น่ากินมากครับ ต่อไปพี่นัทตำอะไรครับ
กุ้งแซลมอนยอ
กุ้งแซลมอนยอแบบไทย
ไทยไทย
ๆโอ้ร้อนจนจะเป็นลม
ร้อนมากเลย
พี่สุกไลแมนครับ
สูตรไลแมนพี่บูมไลแมนจ้า หน้าบ้าน
เดี๋ยวนี้ มีโยนไม่แล้วก็ ผมยาว
มีใจมีเลย
ไทยไม่
ร้อนมากเลย มันตำปลาร้าขาดอะไรสักอย่าง
ไม่ใส่ถั่วฝักยาวเนาะอันนี้
ใช่มันเป็นแบบมันไม่มันไม่มีสีสัน
ใช่
มาดูส้มตำแซ่บๆกันครับ อันนี้จะเป็นตำไทยหอยแครงนะครับ
แกงยอแต่ไม่ยอ
แครงยอแต่ไม่ยอ คืออะไร
เขาใส่ข้าวโพดไง ลูกค้าใส่ข้าวโพดแทน
ใส่ข้าวโพดแครงแต่ไม่ยอ โอเค
ตรงตรงต้มดาวใกล้ๆ
อร่อยแปลก
ตำข้าวโพดหอยแครงแซ่บๆเลยครับนี่ อืม
ก็นั่งเรือ
โอเค มาต่อไป พี่อ๋องตำอะไรอยู่ครับ
ตำป่าครับ
ตำป่า ตำภูเขาเหรอ
ใช่
นี่ โอ้โหแซ่บเวอร์
อืม
ต่อไปตำอะไรครับพี่นาฏ
ปลาร้ากลับบ้าน
ตำปลาร้ากลับบ้าน
ไม่เปรี้ยว เปรี้ยวก็ อืม ยังได้อยู่
ฝักยาวด้วยจ้า น่าเค็มมากเลย
อืม แกล้งตัวเองตลอดเลยอ่ะ
ไม่ใช่นัวนะมันน่าเค็มมากเลย
มันน่าเค็มมาก เอ้ยเราต้องบอกว่าเราตำแซ่บตำนัวสิ
เย็ดเย็ดน้ำใส่ถุงเม็ด ถ้าเราโย
โอเคจ้า
มายอ
ต่อไปปูม้ายอนะครับมา
จุ่มครับ
ปูม้า หมูยอมา เอ
ปูม้ายอเค็มๆมาแล้วจ้า
ยอเค็มเค็ม ตำปูม้าหมูยอแซ่บๆมาแล้วครับ ลูกค้าทางบ้านนะครับ กดสั่งน้ำส้มตำในตะกร้าได้เลยจ้า
ถุงใหญ่เนี่ย
หรือทักแชทมาก็ได้นะจ๊ะ โอเค ต่อไปครับ
แกงยอ
แครงยอ มีลูกค้ามาเมนบอกว่าพ่อค้าน่ารัก
น่ารักทุกคน
<laughs>
เรารักเราลองรักดูพี่
น่ารักแล้วก็ต้องรักด้วย
น่ารักแล้วก็ต้องรักด้วย
ใช่สเต็กหรือเปล่าเนี่ย ใช่สเต็กหรือเปล่า
แกงยอเค็มๆได้แล้วจ้า
เออ โอเค โอ้ตำไทยแซลมอน น่ากินมากเลย โอ้ นี่ทุกคน
ตำไทยแซลมอนเด็ก
เผ็ดน้อยเนาะ เผ็ดน้อยช่ำๆเลย
ติดโคกเลย
ติดครกเลย ไม่มีความเผ็ดเลยว่างั้น
ไม่มีความเผ็ดเลย
ไม่มีเลย อยากสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้นะครับลูกค้าเต็มที่เลย อยากสั่งพริกกำหนึ่งก็จัดให้ ติดครกไม่ใส่เลยก็จัดให้ สั่งมาได้เลย
ติดโคกเราพริกไม่เยอะ
แต่ถ้าสั่งแบบ พริกกำหนึ่งพ่อค้าก็จะสะใจมากกว่านะ
บ่ายสามครึ่ง
<laughs>
บ่ายสามโมงครึ่ง
โอเค
รอตำขนมจีนให้คุณปริหาร ไม่ต้องแดก
น้ำเยอะเกินแล้วนะพี่
เออมาแล้ว
มันไม่เป็นน้ำทะเลหรอก
มาว่าก็ตักมัน
ปูคืนสู่ทะเลหรอก
ลูกค้าน้ำแข็งตะกร้าเล็กตะกร้า
นึกว่านึกว่าหยุดแล้วรออัดคลิป
<laughs>
เอา งงมาก
อัดยาวๆจ้ะ
สามสามสี่สี่วิเลิศอ่ะเป็นทำเนี้ยป้ายทะเบียน สามสามสี่สี่
ถ้าโดนสี่สี่แล้วโหแบบ ไม่โดนจะคิดอะไร
ประมาณ
แล้วเหรอ
ยี่สิบเค ถ้าออกสี่สี่ได้รับยี่สิบเค
อืม
ไม่ถึงนี่หว่า ไม่ถึงไม่ถึงประมาณ เอ่อ สิบเคบวกบวก
ยี่สิบพัน
สิบเคบวกบวก
อ๋อ
ไม่ถึงยี่สิบ
สิบพันกว่า
อุ้ยทำไมแกจะ อุ้ยอันนี้กินมะยม
ก็จะประมาณสามสิบใบเพรานี่แหละ
กินมะยมเนี่ยวันนั้นเขาเขา มันบังเอิญหรือว่าเขาตั้งใจใส่เสื้อสีชมพูเหรอ
ฮะ ไม่ ตำปลาแดกแซ่บๆอย่าบอกนะว่าติดครกเหมือนกัน
เมื่อกี้ติดคอแล้วก็ เป็นเผ็ดกลางๆก็
อ๋อโอเคเผ็ดกลาง
เป็นโต๊ะเดียวกันนะ
ๆอืม
มีเด็กกินกับผู้ใหญ่กิน
ครับ
เผ็ดกลางๆแล้วก็ไม่ได้เผ็ดมากเลย
สี่ห้าเม็ด ชิว
ชิวๆแค่เผ็ดแล้วก็มีนี่
ๆโอเค
แดงแป๊ดเลย
<laughs> แดงนี่แดงมะเขือเทศหรือเปล่า
ยำแซลมอนไทยอีกแล้วเหรอ
ตำแซลมอนนะครับอืมอันนี้เป็นพริกอะไรครับพี่นัท
เป็นพริกแดงปั่นผสมกับพริกขี้หนู
พริก พริกขี้หนูอืม
โนเด็กขอโทษเด้อ
อุ้ย ร้านเราทำออเดอร์เร็วใช่ไหมเบส
หยองเอาตะกร้า
ไม่มี
โอยเอา
ยำไทยแซลมอน โอ้ฉ่ำมากทุกคน
ฉ่ำมากเลยมะเขือเทศ
โอ้โหน่ากิน อุ๊ย ขอสักครกหนึ่งนะพี่นัทแบบนี้เลย
เอาไหม
ฉ่ำๆเลย
เอายำใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ไปเลย เอาจุกๆไว้มะเขือเทศ
โอ้ แรงมาก โอเคเสร็จแล้วครับ
เฮ้ยไอ้ขอพริกยำนะ